คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ ทีนี้เราอยู่ที่เลขดับนะครับเป็นดับบนทุกหลัก1สูตรกับดับล่างทุกหลักอีก1สูตร หมดก่อนนะครับ1กรกฎาคมก็เข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตรนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับให้ไว้ก็คือเลข8นะครับของวันที่1กรกฎาคม ดับล่างทุกหลักนะครับให้เป็นเลข3ผลวันที่1กรกฎาคมนะครับรางวัลที่1นะครับ9 4 9 2 4 6ดับบนนะครับก็จะเป็น3หลักนะครับหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วย ออกเลข2เลข4เลข6นะครับไม่มีเลข8นะครับถูกต้องนะครับเลขดับ เดี๋ยวก็มาใช้กันต่อนะครับสูตรนี้นะครับในงวดของวันที่16กรกฎาคม2ตัวล่างออก91ให้เลข3นะครับก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ10ล่างออกเลข9หน่วยล่างออกเลข1ถูกต้องนะครับเลขดับนะครับไม่มาไม่ออกไม่มี มาใช้กันต่อนะครับทั้ง ดับบนทุกหลักนะครับสูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องนะครับมายาวๆด้วยกัน29งวด สูตรที่เรานำมาใช้นะครับนำมาแบ่งปันก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก1 มาดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ใช้วันที่ 1 มิถุนายนเป็นตัวตั้ง ผลวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ5 5 9 3 5 2เลขท้าย2ตัว2 0 3บวก2บวก0บวก0 4หลักบวกกันนะครับ3บวก2ได้5ก็ใช้เลข5นะครับ ไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือบวก1 5บวก1คงที่ได้6เลขดับก็จะเป็นเลข6ไปดูผลนะครับวันที่ 16 มิถุนายน รางวัลที่ 1 ออก 5 0 7 3 9 2เลขท้าย2ตัว 0 6 ดับบนทุกหลักนะครับหลักร้อยออกเลข3 10 บนออกเลข 9 แล้วก็หน่วยบนนะครับเลข 2 ไม่มีเลข 6 ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ 1 กรกฎาคมนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุด ก็ใช้วันที่ 16 มิถุนายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 ออก 5 0 7 3 9 2 เลขท้าย 2 ตัว 0 6 3บวก2บวก6บวก6หลักร้อยนะครับบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง3บวก2ได้5นะครับ6บวก6ได้12 5บวก12เป็น17ใช้เฉพาะเลข7นะครับไปบวกกับเลขคงที่7บวกกับ1คงที่ได้8เลขดับก็จะเป็นเลข8นะครับงวดที่ผ่านมาที่ให้ไว้ ผลนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ รางวัลที่ 1 ออก 9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว 9 1ให้เลข8นะครับก็ไม่มานะครับหลักร้อยเป็นเลข2นะครับ10บนเป็นเลข4หน่วยบนเป็นเลข6ไม่มาถูกต้องครับเลข8เห็นมีคนอยากดูสถิตินะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดก็29งวด วันที่1ถึง10นะครับฝั่งขวาเป็นงวดที่11ถึง20งวดไหนได้เลขอะไรนะครับดูจากตรงนี้กันได้นะครับ ยกตัวอย่างงวดที่6 3 3 6นะครับ ให้เลข7ไม่มาถูกต้องงวดที่7นะครับ0 4 1ให้เลข2ก็ไม่มานะครับไม่มาทั้ง3หลัก ถ้ามาหลักไหนหลักหนึ่งนะครับถือว่าหลุดนะครับสูตรนี้ สถิตินะครับงวดที่ 21 ถึง 29 งวดที่ 29 ก็เป็นงวดล่าสุดนะครับ 246 ในเลข 8 ไม่มา เรามาหากันต่อเลยนะครับ 16 กรกฎาคมนะครับ จากสูตรนี้ ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับ 1 กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง วันที่ 1 นะครับ 9 4 9 2 4 6 เลขท้าย 2 ตัว 9 1 2 บวก 6 บวก 1 บวก 1 2 บวก 6 ได้ 8 บวก 1 ได้ 9 บวก 1 ได้ 10 ขอใช้เลข 0 นะครับ ไปบวกเลขคงที่ 0 บวกกับ 1 คงที่ได้ 1 นะครับ สรุปนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ให้เป็นเลข 1 นะครับงวดนี้ เลขดับนะครับ ให้ไว้นะครับ ถ้าไปตรงกับเลขเด่นนะครับ ก็ลองพิจารณาเลขเด่นดูก่อนนะครับ เพราะทุกเลขมีสิทธิ์ออกเท่ากันนะครับ ต่อไปก็เป็นดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างก็จะเป็น 10 ล่างกับหน่วยล่าง ก็เข้ามายาวๆนะครับ ตีคู่กันมานะครับ 29 งวดเท่ากัน สูตรที่เรานำมาใช้นะครับ 5 หลักบวกกันนะครับ เลขคงที่อีก 1 ตัว ก็คือหลักร้อยบวก 10 บนบวก 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างบวก จะได้เป็น 1 เลขดับนะครับ ตัวอย่างนะครับ หาวันที่ 16 มิถุนายน ใช้วันที่ 1 มิถุนายนเป็นตัวตั้ง 3 บวก 5 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวก 0 3 นะครับ หลักร้อยนะครับ บวก 10 บน บวก 10 บน บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง 5 บวก 5 ได้ 10 10 บวก 3 เป็น 13 13 บวก 2 ได้ 15 นะครับ ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ เลข 5 ไปบวกกับเลขคงที่ สูตรนี้เลขคงที่คือเลข 6 นะครับ 5 บวก 6 คงที่ได้ 11 เลขดับจะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็นเลข 1 นะครับ เลขดับ ไปดูผลกันนะครับ วันที่ 16 มิถุนายน รางวัลที่1นะครับ507392เลขท้าย2ตัว06 10ล่างนะครับ เลข0หน่วยล่างเลข6ให้เลข1ไม่มาถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับหาวันที่1กรกฎาคมนะครับสูตรนี้ใช้ผลวันที่16มิถุนายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก507392เลขท้าย2ตัว06 3บวก9บวก9บวก0บวก6 9บวก9ได้18นะครับ18บวก3 21 21บวก6ได้27ก็ใช้เลข7นะครับถึงมานะครับไปบวกกับเลขคงที่ บวก6นะครับ7บวก6คงที่ได้13เลขดับก็เป็นเลข3ผลวันที่1กรกฎาคม สุดท้าย2ตัวนะครับที่เราหาอยู่นะครับ91นะครับออก เลข9นะครับ10ล่างแล้วก็เลข1เป็นหน่วยล่างให้เลข3ไม่มาถูกต้องนะครับ ดับล่างถูกหลัก มาดูสถิตินะครับของดับล่างกันนะครับงวดที่1ถึง10 11ถึง20ยกตัวอย่างนะครับงวดนี้12 00ให้เลข8ไม่มาถูกต้องนะครับงวดที่13 32ให้เลข7ก็ไม่มา งวดที่14 38ให้เลข9ไม่มานะครับ ถ้ามาหลักใดหลักหนึ่งนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ สถิตินะครับงวดที่21ถึง29นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ06ให้เลข1ไม่มา91ให้เลข3ก็ไม่มา เรามาหาวันที่16กรกฎาคมกันนะครับใช้ผลวันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว9 1 2บวก4บวก4บวก9บวก1 5หลักบวกกันนะครับ4บวก4ได้8 8บวก2ได้10 9บวก1ได้10 10บวก10เป็น20ก็ใช้เลข0นะครับดึงมานะครับมาบวกกับเลขคงที่ สูตรนี้คือบวก6 0บวก6คงที่ได้6ก็ได้มาแล้วนะครับเลขดับนะครับ สรุปนะครับดับล่างทุกหลัก ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เป็นเลข 6 นะครับงวดนี้ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับให้ไปก่อนเลยนะครับสำหรับเลขดับนะครับ เผื่อใครมีเลขเด่นอยู่แล้วนะครับจะเอาไปตัดนะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ทุกสูตรก็ไปสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะไม่ป่วยอีกนะครับเดือนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ